ต่อไปนะคะ ระบบคำนวณค่าปรับตามสัญญานะคะ พอเข้ามาที่ตัวของระบบตัวนี้นะคะ จะเห็นได้ว่ามีส่วนของประเภทค่าปรับที่เราสามารถเลือกได้เนาะว่า งานที่เราซื้อเนี่ยเป็นค่าปรับงานซื้องานจ้างเนี่ยเป็นสัญญาแบบไหนนะคะ ยกตัวอย่างนะคะการทำสัญญาหรือข้อตกลงเป็นข้อหนังสือนอกจากการจ้างที่ปรึกษานะคะเราจะเห็นว่าจะมีโน้ตตรงนี้ว่าอัตราค่าปรับเนี่ยร้อยละ 0.010 ถึง 0.20 ของราคาพัสดุที่ยังไม่ได้รับมอบนะคะถ้าเป็นกรณีที่เราลองเลือกเป็นงานจ้างก่อสร้างสาธารณูปโภคนะคะที่มีผลกระทบต่อการจราจรนะตรงนี้พอเลือกปุ๊บเนี่ยอัตราค่าปรับมันจะเริ่มต้นที่ 0.25 ราคาของราคางานจ้างนะคะ อย่างสมมติว่าเราจะทำตัวนี้เนี่ย มันจะมีผลดีสำหรับ เจ้าหน้าที่พัสดุนะคะในการกรอกเรื่องของค่าปรับในสัญญาจ้างนะคะแล้วก็มีผลดีกับคณะกรรมการ ตรวจรับพัสดุนะคะซึ่งตรงนี้นะเขาก็มีหน้าที่บริหารสัญญา ถ้าเกิดว่ามีค่าปรับเกิดขึ้นนะคะเขาจะต้อง มีวิธีการคำนวณค่าปรับ ให้กับผู้รับจ้างที่จะต้อง ชำระให้กับ เรานะคะที่เป็นคู่สัญญานะคะ อันนี้จะยกตัวอย่างงานก่อสร้างสาธารณูปโภคนะคะที่อย่างเช่นกรณีที่เราจะต้องวางท่อขยายเขตเนี่ยก็จะเป็นงานจ้างก่อสร้าง อัตราค่าปรับก็คือร้อยละ 0.25 ของราคางานจ้าง ตรงนี้เราก็จะรู้ละ ราคาที่เราจะต้องเอามาใช้ในการคำนวณค่าปรับจะต้องเป็นราคาที่รวมภาษีนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ค่าปรับ มูลค่าสัญญานะคะ 1,700,000 บาท รวมภาษีนะคะค่าปรับ ตรงนี้ก็คือ 0.25 อัตราค่าปรับนี่ก็จะมีการอธิบายอัตราค่าปรับ 0.25 มันจะคำนวณค่าปรับต่อวันเป็น 4,250 บาทนะคะ ค่าปรับถ้ามันมีเศษนะคะมันก็จะปัดขึ้นแต่ถ้ามันไม่มีเศษมันก็จะเป็นราคาเดิมนะคะ อันนี้ก็คือค่าปรับเป็นตัวหนังสือใช้กรณีที่ว่าเราสามารถ Copy ตัวเนี้ย ไปวางไว้ยัง เนื้อหาในสัญญาได้เลยนะคะก็ไม่ต้องพิมพ์ใหม่นะคะ ลอง Copy อีกอันหนึ่ง นะคะ ข้อดีของระบบก็คือคำนวณเสร็จ Copy ไปวางได้เลยนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ อันนี้สำหรับคณะกรรมการที่เขามีหน้าที่บริหารสัญญานะคะ สมมติว่าค่าปรับเกินมา 15 วัน มีค่าปรับเกิดขึ้น 15 วันก็ใส่ 15 วันไป มันก็จะคำนวณออกมาเลยว่าเป็นค่าปรับเท่านี้นะ ถ้าเป็นตัวหนังสือก็ยอดเงินเท่านี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวจะยกตัวอย่างกรณีที่ว่าตรงเนี้ย มันมีเศษสตางค์ เดี๋ยวลองดูก่อนเนาะเราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะไปยอดไหน ลองดูนะคะ1 2 3 4 5 6นี่ค่ะ อัตราค่าปรับ 0.25 ค่าปรับต่อวัน 308.64 บาท ปรับขึ้นเป็น 309 บาทเนี่ยก็ Copy ไปวางได้เลย นะคะ ในสัญญาค่ะมันจะมีให้เรากรอกอยู่นะคะว่าค่าปรับเท่าไหร่เป็นจำนวนเงินตัวอักษรเท่าไหร่ นะคะนี่ก็คือ ระบบที่ช่วยสนับสนุนในเรื่องของการทำสัญญาแล้วก็การคิดค่าปรับนะคะ